แม่ขาวเล่าผี เรียบเรียงโดยชบาแก้ว ผีอยากเล่า และผมเจอ้าปากค้าง สวัสดีครับ เรื่องนี้ผมนำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้กับผู้ฟังอีกหลายๆท่าน ได้คิด ได้ตระหนักในสิ่งที่ทำลงไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี เพราะสังคมในยุคนี้ไม่ค่อยกลัวคำว่าเวรกรรม เรื่องทั้งหมดที่ผมนำมาเล่านี้ ผมได้ยินและได้ฟังมาจากแม่ขาวท่านหนึ่ง ท่านอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี ท่านเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อประมาณสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เรามีโอกาสได้รู้จักและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้อยู่ติดแม่น้ำ ตอนนั้นเราจำไม่ได้ว่าเราอายุเท่าไหร่ เราจำได้แค่ว่าเราเกิดมาจำความได้ ก็เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีกันอยู่สองคน ผมเรียกคนในครอบครัวนั้นว่า ลุงกับพี่สาว
Ringen
ซึ่งเขาเป็นพ่อลูกกัน ผมใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆ ผมรู้ว่าลุงแกมีหน้าที่ดูแลบ้านหลังนี้ทุกอย่างกับลูกสาว ทุกวันผมก็เห็นเขาสองคนทำแบบนั้น แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ วันๆทำไมไม่มีใครอยากที่จะพูดคุยกับผมเลย ถ้าวันไหนเขานึกได้ว่ามีผม เขาถึงพูดคุยด้วย ผมทำอะไรผิด เขาเกลียดอะไรผม ทั้งๆที่ผมก็อยู่กับเขาทุกวัน ผมโดนทำแบบนี้มาบ่อยๆ จนผมรู้สึกเหงา และรู้สึกขาดความอบอุ่น อยากหาใครสักคนมาพูดคุย มานอนกอด มาคอยห่วงใย แล้วเมื่อเวลาที่ผมรู้สึกแบบนั้น ผมก็ชอบมานั่งที่ศาลาริมน้ำเป็นประจำ ผมรู้สึกว่าที่ตรงนี้แหละครับ คือที่อยู่ของผม ผมจะแอบมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ เวลาที่มีคนมาที่บ้านหลังนี้ ผมก็ได้แค่แอบดูเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เสนอหน้าเข้าไปให้ใครเห็น ถ้าวันไหนลุงแกโกรธขึ้นมา แกก็จะไล่และทำร้ายผม บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น ภายในบ้านมีอยู่หลายห้อง หน้าบ้านจะเป็นสวนที่มีต้นไม้เยอะแต่ไม่รกเพราะลุงแกดูแลอยู่ วันนั้นผมบังเอิญได้ยินลุงแกคุยกับใครไม่รู้ ผมแอบฟังไม่ถนัด รู้แต่ว่าคนที่ลุงคุยด้วยเป็นผู้ชาย เหมือนกับว่าเขาจะมาสั่งลุงให้ทำความสะอาดบ้าน ผมแอบคิดในใจว่าดีจังจะมีคนมาที่บ้านนี้อีกแล้วเราจะได้ไม่เหงา หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ลุงก็เตรียมจัดบ้านทำความสะอาดยกใหญ่ ผมอยากเข้าไปช่วยเขาแต่ลุงเคยสั่งห้ามผมเด็ดขาดว่าเอ็งห้ามเข้ามาในบ้านหลังนี้นะไม่งั้นน่ะกูเอาเอ็งตายแน่ผมแอบดูไปสักพักก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามาแล้วพวกเขาก็ลงมาจากรถกันตอนนั้นผมแอบมองและแอบดีใจอย่างบอกไม่ถูกไม่รู้ว่าเพราะอะไรพวกเขาลงรถกันมามีผู้ชายที่เคยมาคุยกับลุงแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนกับเด็กผู้ชายอายุน่าจะประมาณ สี่ห้า ขวบได้พวกเขาลงรถมาแล้วก็เข้ามาสวัสดีลุงแต่การรับไหว้ของลุงเหมือนเกรงใจผู้ชายคนนี้หรือเขาจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ได้แล้วในขณะที่ผมกำลังแอบมองพวกเขาอยู่นั้นผมก็รู้สึกว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองผมอยู่ผมตกใจมากเพราะกลัวเขาเห็นผมเพราะลุงเคยสั่งผมไว้ว่าถ้าคิดจะอยู่ที่นี่อย่าออกมาเพ่นพ่านให้ใครเห็นตอนนั้นผมรีบหลบเข้าไปหลังต้นไม้แล้วก็แอบเอาดวงตามองลอดใบไม้ออกไปแต่ผมก็ต้องตกใจซ้ำอีกครั้งเพราะสายตาของผมดันไปปะทะกับสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองผมอยู่เฮ้ยสายตาคู่นั้นคือสายตาของเด็กผู้ชายคนนั้นน้องเขามองเห็นผมครับแล้วเขาก็ยิ้มให้ผมผมดีใจอย่างบอกไม่ถูกผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเจอรอยยิ้มแบบนี้กับใครเลยผมดีใจจนแทบจะเดินออกไปหาน้องเขาแต่ผมก็ต้องชะงักเพราะผู้หญิงคนนั้นเขาเรียกน้องให้เดินไปหาเขาน้องวินน้องวินมาหาแม่ค่ะเราเข้าบ้านกัน อ๋อ น้องเขาชื่อวินครับ ครอบครัวนี้เขาเป็นพ่อแม่ลูกกัน แล้วน้องวินก็วิ่งไปหาแม่เขา แต่ก่อนไปน้องเขาหันมายิ้มให้กับผมอีกหนึ่งรอบ แล้วหลังจากนั้น ครอบครัวนี้ก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้เลย หลังจากเวลาผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์ ทุกอย่างก็ลงตัว ทั้งบ้าน ทั้งสวนเรียบร้อย แล้ววันหนึ่ง ผมก็ได้เจอกับน้องวินอีกครั้ง วันนั้นผมนั่งเล่นอยู่ที่ศาลา ในตอนนั้นเป็นเวลาที่เย็นมากแล้ว ผมคิดว่าคงจะไม่มีใครเดินออกมาแถวนี้ แต่ที่ไหนได้ น้องวินเดินมาที่ศาลานี้คนเดียว ผมตกใจมาก รีบหันมองด้านหลังของน้อง แต่ก็ไม่เห็นใคร น้องเดินมาหาผมคนเดียว พอผมเห็นแบบนั้น ผมก็รีบวิ่งไปหาน้อง เพราะกลัวน้องจะตกน้ำ น้องครับน้องครับ ระวังนะครับ แล้วน้องก็โผล่เข้ามากอดผม ตอนนั้นผมบอกได้เลยว่า มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน มันเป็นกอดที่ผมโหยหามานาน ผมได้กอดกลับน้องไปด้วยความรัก และความอบอุ่น ปนความห่วงใย น้ำตาของผมไหลออกมา จนน้องวินเห็น น้องบอกว่า พี่ครับ พี่ร้องไห้ทำไมครับ พี่ไม่ได้ร้องไห้ครับ แล้วน้ำตาผมก็ไหลออกมาอีก ที่มันไหลมากกว่าเดิมเพราะว่าผมได้ยินคำว่าพี่ ผมรู้สึกได้เลยว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้อีกแล้ว น้องเอานิ้วเช็ดน้ำตาของผม แล้วผมก็จูงมือน้อง เดินไปนั่งที่ศาลา น้องเรียกพี่ว่าพี่เหรอครับ น้องบอกว่า ครับ ผมอยากมีพี่ชาย ผมเห็นพี่แอบดูผมอยู่ แต่ผมไม่กล้าวิ่งมาครับ คุณแม่ดุผม ไม่ให้ผมมาที่ศาลานี้เด็ดขาด ผมเลยตอบกลับไปว่า อ้าว แล้วตอนนี้คุณแม่ไปไหนครับ แล้วน้องออกมาได้ยังไง คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ครับ ผมอยากเล่นกับพี่ ผมเหงา แล้วผมก็กอดน้องเขาอีกรอบ แล้วก็บอกกับน้องว่า น้องอย่าบอกใครนะครับว่าน้องเห็นพี่ แล้วคราวหน้าน้องอย่าออกมาแบบนี้คนเดียว น้องบอกว่า ถ้าผมไม่มาคนเดียว ผมจะมากับใครล่ะครับ ผมเลยรีบตอบน้องกลับไปว่าเดี๋ยวผมไปรับเอง แล้วน้องก็ทำท่าทางดีใจ แล้วเราก็คุยไปได้สักพัก น้องอย่าลืมนะครับ อย่าบอกใครว่ามาเจอพี่ น้องตอบรับทันที ครับ แล้วเราก็แยกกัน หลังจากนั้นผมก็แอบดูน้องและแม่ของเขาบ่อยๆ จนผมรู้สึกว่า ผมก็เป็นลูกของเขาอีกคนหนึ่ง และแล้วมันก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างเข้ามาในจิตใจของผม วันนั้นผมแอบดูพ่อแม่ ลูกเขาเล่นกันที่สวนหน้าบ้าน แล้วผม เห็นแม่เขากอดน้อง หอมน้อง ด้วยความรัก และเอ็นดูมาก ผมรู้สึกอิจฉาขึ้นมายังบอกไม่ถูก แล้วน้ำตาของผมก็ไหลออกมา แล้วผมก็พูดออกมาเบาๆว่า แม่ครับ ผมเหงา แล้วภาพตรงนั้นก็หายไป ผมรู้สึกตัวอีกที ผมมานอนหลับอยู่ที่ศาลาริมน้ำ ผมตื่นขึ้นมาด้วยแรงสะอื้น แล้วผมก็เดินไปบ้านหลังนั้นอย่างเลื่อนลอย ที่ผมเดินไป เพราะผมอยากอยู่ใกล้ๆเขา ผมแอบมองเขาอยู่ตรงนั้นทั้งคืน เมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณเกือบสองเดือน วันนั้นผมเห็นแม่น้องเดินมากับลุงตรงศาลา เขาสองคนคุยอะไรกันไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาดูเครียดเครียดแล้วแม่เขาก็ร้องไห้ แล้วผม ก็ได้ยินลุงพูดว่า ทุกอย่าง มันถูกกำหนดมาแล้วครับ แล้วเขาสองคนก็เดินออกไปจากศาลา เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ ผมก็ได้เจอน้องบ่อยๆ ผมแอบไปชวนน้องออกมาเล่นที่ศาลานี้ จนวันหนึ่ง น้องเล่นเพลินไปหน่อย ลืมกลับเข้าบ้าน แล้วแม่น้องก็มาตามหาที่ศาลา พอแม่เขาเจอน้อง เขาก็กอดน้อง แล้วร้องไห้ ลูกวิน ทำไมลูกมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ลูกรู้ไหมแม่เป็นห่วง คราวหน้าลูกอย่าทำอย่างนี้อีกนะ แม่มีลูกอยู่คนเดียว ถ้าลูกเป็นอะไรไป แม่จะทำยังไง แล้วแม่จะอยู่ยังไง ประโยคนั้น ผมฟังแล้วรู้สึกเสียใจมาก ทำไมเขาพูดแบบนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเหงา ผมก็อยากมีแม่เหมือนกัน แล้วแม่เขาก็อุ้มน้องกลับเข้าบ้านไป ส่วนตัวของผมก็ค่อยๆแอบออกมา แล้วเดินตามไปดูเขาสองคนอย่างเบาๆ คืนนั้นผมได้แอบเข้าไปในห้องน้องวิน เพราะน้องวินนอนคนละห้องกับพ่อแม่ ผมแอบไปหาน้อง กอดน้อง หอมน้อง แล้วขอโทษน้อง ผมจำได้ว่าคืนนั้น ผมนอนกอดน้องทั้งคืน พร้อมน้ำตาและเสียงสะอื้นของหัวใจ เหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวด และเสียใจที่สุดก็เกิดขึ้น หลังจากวันนั้นที่น้องวินมาเล่นที่ศาลา แม่เขาก็สั่งให้ลุงมาค้นมารื้อศาลานี้ทิ้ง แต่ลุงขอเวลาสามวันเพื่อที่จะหาคนมาทำ ตอนนั้นหัวใจของผมเหมือนมันแตกสลาย แล้วผมจะไปอยู่ที่ไหน ศาลานี้คือบ้านของผม ผมอยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครสนใจ แล้วยังจะมาทำร้ายผมซ้ำแล้วซ้ำอีก หลังจากที่ผมได้รับรู้ถึงสิ่งที่แม่สั่งลุง ภาพทุกอย่างรวมทั้งความแค้น ความรู้สึกที่รอคอยอะไรบางอย่าง มันก็เกิดขึ้น คืนนั้นผมได้แอบไปชวนน้องวินออกมาจากห้องนอน หลังจากที่แม่เขาพาน้องเข้านอนไปแล้ว ผมชวนน้องมาที่ศาลา แล้วน้องก็มากับผม เราสองคนนั่งคุยกัน ผมถามน้องว่า น้องรักพี่ไหม รักสิครับ เดี๋ยวผมจะบอกคุณแม่ให้เอาพี่มาอยู่ด้วยกันที่บ้าน ผมเลยตอบน้องกลับไปว่า พี่ก็รักน้องนะ พี่อยากมีแม่ที่รักน้องแบบนี้ น้องคือดวงใจของแม่ พี่ก็อยากเอาน้องไปอยู่กับพี่เหมือนกัน แล้วเราก็กอดน้องด้วยความรัก ปนกับความแค้น ผมจึงชวนน้องลงไปว่ายน้ำ น้องบอกว่าไม่เอาครับ เดี๋ยวคุณแม่ดุ ผมกลัวตกน้ำ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่ช่วย หรือน้องไม่อยากเล่นกับพี่ งั้นพี่ไปก็ได้ อยากเล่นครับ อยากเล่น แต่ผมกลัว ไม่ต้องกลัว พี่จะช่วยน้องเอง ถ้าน้องเล่นน้ำกับพี่คืนนี้ น้องก็จะได้เล่นกับพี่ตลอดไป อืม ได้ครับ พี่อย่าปล่อยผมนะครับ แล้วผมกับน้องก็ลงน้ำกันในคืนนั้น คืนนั้นผมมีความสุขที่ได้ทำ ผมมองน้องเล่นน้ำ จนในที่สุด น้องวินก็จมน้ำ น้องตะโกนเรียกให้ผมช่วย แต่ผมก็ได้แต่ยืนมองน้องอยู่บนศาลาด้วยความสะใจและดีใจ หลังจากนั้นไม่นาน ลุงกับพี่สาวผมก็วิ่งมาที่ศาลา เพื่อที่จะช่วยน้องขึ้นจากน้ำ แล้วในเวลานั้นทุกคนในบ้านก็วุ่นวายกันหมด พวกเขารีบอุ้มน้องเข้าไปในบ้าน ผมก็เดินตามไปดูอยู่ห่างๆ ผมเห็นแม่เขากอดน้อง แล้วร้องไห้เหมือนจะขาดใจ ส่วนพ่อน้องก็ร้องเรียกชื่อน้องตลอด ในเวลานั้นไม่มีใครสนใจผมเลย ผมก็ได้แต่ยืนมอง แล้วร้องไห้ด้วยความเสียใจ หัวใจของผมแทบสลาย เมื่อผมเห็นแม่กอดน้องร้องไห้ แล้วคร่ำครวญออกมาด้วยความเสียใจ ลูกจ๋า ลูกฟื้นสิ ลูกอย่าทิ้งแม่ไป ใครทำกับลูกแบบนี้ ลูกจ๋า ฟื้นสิลูก แม่รักลูกนะ ลูกไม่อยู่แล้ว แม่จะอยู่ยังไง ตอนนั้นทุกอย่างอยู่ในความเศร้า ลุงและพี่สาวได้ออกไปตามหมอ ส่วนผมก็ยืนมองแล้วร้องไห้อยู่อย่างนั้น แล้วแม่กับพ่อของน้องก็เถียงกันเรื่องที่น้องออกมาจากห้องได้ยังไง แล้วในขณะนั้นแม่ก็เห็นผมยืนร้องไห้อยู่ แล้วแม่พูดกับผมว่า ลูกจ๋า แม่ขอโทษ แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่ได้ตั้งใจ แม่รักลูกนะ อย่าทำแบบนี้ อย่าเอาน้องไป แม่ใจจะขาดอยู่แล้วลูกจ๋า เมื่อผมได้ยินแบบนั้น ผมก็ดีใจ ที่แม่บอกว่า แม่รักผม แต่ทุกอย่าง มันสายไปแล้วครับ ผมไม่ได้ต้องการความรัก หลังจากที่แม่ทำร้ายผม ผมต้องการความรัก ความอบอุ่น ความห่วงใย ในตอนที่แม่เต็มใจให้ผมเกิดมา แล้วตอนนี้ผมก็จะไม่เหงาอีกแล้ว เพราะผม มีน้องวินมาอยู่ด้วย ทุกท่านอย่าเพิ่งงงนะครับ ว่าทำไมเรื่องนี้ ถึงเกี่ยวอะไรกับแม่ขาว เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมา พ่อกับแม่น้องวิน ก็เลิกกัน แล้วที่ลุงพูดกับแม่ว่า ทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้ว นั่นคือ ก่อนที่แม่จะมีน้องวิน แม่เคยมีลูกมาก่อน แต่แม่ ไม่อยากให้ผมเกิด เพราะคนที่ทำให้แม่ท้องมันทิ้งแม่ไป แล้วแม่กับลุงเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วลุงคนนี้นี่แหละ ที่ช่วยแม่ฆ่าผม แล้วกักผมไว้ที่ศาลานี้ หลังจากที่แม่ทำเรื่องแบบนั้นไว้ แม่ก็ไม่คิดจะกลับมาที่นี่อีกเลย จนในที่สุด แม่ได้มาแต่งงานใหม่ แล้วมีน้องวิน แล้วบ้านหลังนี้ ก็เป็นบ้านของแฟนใหม่แม่ โดยที่แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย จนถึงวันที่ต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ส่วนแม่ขาว ก็คือแม่ของน้องวินและผมเองครับ แม่ขาวได้มาบวช ถือศีลทำสมาธิ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องวิน และผม จนถึงทุกวันนี้ เรื่องทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อเรื่องเวรกรรมมากน้อยแค่ไหน แต่ผม กับแม่ขาวเชื่อ ขอบคุณครับ ผมขอขอบคุณเรื่องราวที่แม่ขาวได้เล่าให้ผมฟัง และผมขอเป็นตัวแทนอีกหนึ่งเสียง ของเด็กหลายๆคน ที่ไม่มีโอกาสได้เกิดมาลืมตาดูโลกเหมือนกับเด็กคนอื่นๆผมขอร้องคุณแม่ที่ยังไม่พร้อมที่จะมีลูก แม่ครับ อย่าฆ่าผมครับ ผมรักแม่ ผมอยากมีแม่เหมือนกัน สวัสดีครับ